ตอนนี้กำลังจะเดินทาง ไปตรงที่ เอาผักไปล้าง ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่สวนผักขึ้นฉ่ายของ คุณพ่อประเสริฐ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาถาม ว่าคุณพ่อประเสริฐนี่ในการดูแลการปลูก การ รักษานี่ของคุณพ่อประเสริฐผักขึ้นฉ่ายของคุณพ่อประเสริฐเนี่ย คุณพ่อประเสริฐมีวิธีการ ดูแลรักษาจั่งใดให้ได้เก็บผลผลิต กับการสร้างรายได้ครับ ด้านหลังนี้ก็ สวนขึ้นฉ่ายครับ ที่ คุณพ่อประเสริฐได้ ปลูกไว้ เดี๋ยวผมจะพา ไปหาคุณพ่อประเสริฐ เพื่อจะถามคุณพ่อประเสริฐว่า คุณพ่อประเสริฐนี่ ต้องใช้ งบประมาณเท่าใด ในการ ทำผักขึ้นฉ่ายนี่ ที่จะได้การประสบความสำเร็จครับ เดี๋ยวตามไปหาคุณพ่อประเสริฐเลยครับผม นี่กำลัง สิย่างไปหา เจ้าของสวนกันครับ ตอนนี้ก็ได้มาหา เจ้าของสวนแล้วครับ คุณพ่อครับเดี๋ยวผมจะถามว่าผักขึ้นฉ่ายเนี่ย
ครับ
ที่คุณพ่อปลูกเนี่ย มัน ประมาณจักเนื้อที่จักไร่ครับนี่ที่ปลูกอยู่นี่
เนื้อที่ก็2 ไร่ 1 งานครับ
อะไรหนึ่งงาน
ครับ
แล้วการดูแลรักษานี่การเตรียมนี่เมล็ดพันธุ์นี่แพงบ่
กระป๋องละ500กว่าบาทครับ
โอ้
2 ไร่กับประมาณ2 ป๋อง
เวลาเก็บเกี่ยวนี่คุณพ่อใช้เวลาโดนปานใดในการเก็บเกี่ยวผักขึ้นฉ่ายนี่
ประมาณ2 เดือน 3 มื้อ2 เดือน 5 มื้อนี่แหละครับ ก็ได้ ถอนแล้ว นี่คือถอนรอบแรกครับ
ตอนนี้ก็เริ่มถอนรอบแรกบ่ครับเนี่ย
ครับ
ฤดูที่ เขา ชาวบ้านที่เพิ่นปลูกกันนี่ประมาณฤดูใดเดือนใดครับ
ก็ลงประมาณมีนาครับ อันนี้ก็ลงเดือนมีนา ประมาณวันที่20 25มีนาครับ
อืม ส่วนมากสิปลูกช่วงแต่หน้าแล้งแม่นบ่หน้าที่ฝนบ่ตกแม่นบ่ครับ
เบิดปีเลยครับ
เฮ็ดได้เบิดปีเลยแม่นบ่ครับ
ครับ แต่ช่วงมีราคาก็สิ ช่วง เก็บเกี่ยวช่วงเก็บเกี่ยวออกเดือนมิถุนาช่วงนี้แหละครับ กับออกช่วงสิงหากันยา
อ๋อ ตอนนี้คุณพ่อลกผักนี่ที่คุณพ่อลกนี่ ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
50 บาทกับโลละ50
ขึ้นสาย
บาท
อ๋อ
ก็ถือว่าอยู่ได้ครับ
อยู่ได้เห็นบ่ครับนี่
ครับ ถือว่าอยู่ได้ นี่คือว่า
ผักขึ้นฉ่าย
ก็2 ไร่นี่ครับ ใส่หลักประมาณ500-600 หลักนี่แหละครับ
อ๋อ
ก็สัวสิหาตัดหลักได้ครับ
แล้ว2 ไร่นี่คันคุณพ่อเคยได้นี่มันจักตันครับจักตันต่อไร่ที่ได้มาผักขึ้นฉ่าย
คันงามๆก็2 ไร่ก็สิ3 ตันขึ้นพู้นละครับ
อืม
3 ตัน 4 ตันแล้วแต่ความงามของผักครับ
ครับครับ
นี่ก็สิเอาไปคดลอกก็สิถ่ายอยู่หม่องลอกอีกครับ ก็ไปแต่งไปลอก พ่อค้าก็สิมาเอาค่าสวนเขาเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จ้างรายวันมานี่ครับนี่
รายวันนั่นบ่ครับเนี่ย
มีแต่รายวัน ผู้หลก
เอา คุณพ่อผักที่คุณพ่อเก็บอยู่เนี่ย คุณพ่อสิเอาไปใช้ต่อครับเนี่ย
ก็เอาไป
บอกว่าเก่งไม่กลัวกลัวกลับบ้านไหวยังวะ
ให้ผู้ลอกอยู่ ตรงล่างผักคุณครับ
อืม
นี่ก็ขึ้นรถแล้วก็ไปให้ผู้ลอกอีกครับ
เดี๋ยวผู้ลอกอยู่ทั้งถาดลอกมันบ่ครับเนี่ย
ครับ
นะครับ ผักขึ้นใส่ งามจังครับ
ลอกก็ลอก โลละ4 บาทนี่แหละครับ
โลละ4 บาท
ครับ อย่าเพิ่งเปิดเด้อ
เดี๋ยวผมจะพามามึง การลกผักใส่
นี่ตำหนินึง มันเต็มหาคิงมันค่อยไล่ง่ายๆให้มันเที่ยวละหาคิง
โอ้ย
ไม่ไทยกวางดากเด้
<laughs> หาแล้ว <laughs>
มาถ่ายกองดากอง ถ่ายทั้งหน้า
เดี๋ยว
นี่คือลกผักขึ้นฉ่าย
คันเปิดกล้องซะห้วยๆ อย่าพักข่อยสิว่านะ
<laughs>
คือมาสัมภาษณ์เขา
เดี๋ยวผมจะพาย่างเยี่ยมชมสวนผักขึ้นฉ่ายก่อน ว่าไงแม่นบ่แม่
เอาข้างหน้าแน่เว้ย นั่งก้อนบ่เห็นหน้าตาเนาะ กองก้มอยู่เขาบ่เห็นหน้าเนาะ นั่งลง เฮ็ดกันไปแต่ก็สิว่าเนาะ
งวดนะ งวดหน้ามึง
เดี๋ยวจะมาถาม
พาลุงไปตึกแห
คุณป้า คุณป้านาง <laughs> ลกผักเนี่ย เอาคุณป้า คุณป้ามาลกผักเนี่ย มื้อละจักบาทครับเนี่ย เพิ่นจ้างมาเนี่ย
300
มื้อละ 300 ลกนี่มัดนี่ เอาจังใดจังสิได้พอมัดนี่
ทำนี่ล่ะ กำมือเขานี่ล่ะ
อ๋อ
วางไว้ ให้ผู้เก็บไปเก็บให้เพิ่นลอก โอ้ย อย่าก้มหน้าก้มตา
<laughs>
มีเท่ากว่า
งามยังครับ ผักขึ้นฉ่ายงามยัง
หามันแดด
ต้นน้อยๆ นี่ มันก็สิขึ้นมาอีกอยู่แม่นบ่ครับป้าน่ะ
ไปผู้ลอกจังได้เร็ว
ครับ
ให้มันทัน
อ๋อ
ทันพ่อค้า ค้ามาจักโมง
คุณแม่
4 โมง 5 โมงเช้า
ครับ
ตรงกับสองไปที่หลังติ เฮ้ย ตรงกับไปผู้เดียวก็ได้ ก็ไป
นี่กะจักคนเฮาบ่เห็น
โอ้
เก้าคน
มาเก้าคนบ่ครับ
เออ
สิลกเบิดเลยบ่ครับเนี่ย ใน
เออ ไป
กะหาออเดอร์มี 500
อืม
500 580 บ่ ก็ 600 ละไป
ครับ
ไป 600 ละ
อืม
พ่อค้ามา พ่อค้ามาบ่าย 2
เดี๋ยวเก็บผักขึ้นฉ่ายเต็มตะกร้าเราจิมีการนำผักขึ้นฉ่ายไปให้ลอกครับ เดี๋ยวผมจะพา ตามไปเมืองผักขึ้นฉ่ายที่ ลกเสร็จแล้วเนี่ย จะนำไปได้ต่อครับเนี่ย
มันพาไปเชื่อแม่เมื่อยก็อ้ายเอา
ครับตอนนี้ผักขึ้นฉ่ายก็ แนะนำ ขึ้นรถ เพื่อจะเอาไป ล่างอีกเที่ยนึงแล้ว ตาม ไปดูเลยครับว่า จะเอาไป ตรงไหน ขั้นตอนต่อไป <laughs> ครับตอนนี้ก็ได้ มานำรถขนผักขึ้นฉ่ายที่จะเอาไป ล่างอีกครั้งหนึ่ง แปลงผัก กับหมองที่จะเอาน้ำ ไปล่างนี่ไกลไกลกันแน่ แล้วตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงที่ น้ำผัก มาล่างแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้มาฮอดหมองล่างผักแล้วครับ ที่ขนมา ตอนนี้กำลังนำผักขึ้นฉ่ายลงจากรถ เพื่อจะไปให้ อีก คนที่ถาลอกผัก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มึงว่าการนำ ผักมาแล้วจะมาเฮ็ดขั้นใด ตอนนี้ก็ได้นำผักขึ้นฉ่าย ลงมาล้างในอ่าง <laughs> มันจะมี โอ่งนี่อยู่3โอ่งใส่น้ำ บ่อแรกก็สิ น้ำแรกนี่คือ น้ำสองนะครับน้ำสามนี่ก็สิสะอาดแล้วครับ เพื่อจะให้ ไปให้เพิ่นให้คนที่รอ เด็ด ขึ้นฉ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ดีเหลืองมันบ่ดัง
ครับผักขึ้นฉ่ายที่ได้นำมาจากนานผักนี่ ก็สิมาตั้งเรียงกันไว้เพื่อจะนำไปให้ ยาย ที่ลกผักสายนี่ครับ มึงครับ
เอาก็จ้องปันจักเขียดใช่ไหม อย่าไปเอางาเด้อ
ครับ <laughs> แม่ยายเห็นได้
โอ้ย ยายก็ ลอกอยู่จั่งซี้ล่ะลูก ยายก็ลอกผัก
<laughs>
เฮ้ย คักเนาะ
จักว่าเจ้า
มาแต่เช้า
นี่คือการ
เอามาหายาพินแน่นี่แล้วหู
นี่ทำ เอายายนี่เฮ็ดอิหยังมันเนี่ย
ยายก็แกะอันนี้แหละ แกะขี้ตามันออกเนี่ย
อ๋อ
แกะขี้ตาอันเหลืองๆ มันออกนี่ แต่ง เพิ่นจ้างมาแต่งเนี่ย เขามันสิออก
คันมันเหลืองเพิ่นบ่เอาแม่นบ่ครับ
เออ อันเหลืองเพิ่นบ่เอาเนี่ย อันเหลืองเพิ่นบ่เอา เพิ่นจ้างมาแต่ง เพิ่นก็จ้างมาแต่งนี่
ยายมาลอกอยู่นี่มัน เพิ่น คุณแม่เพิ่นจ้างเท่าไหร่ครับนี่
จ้าง
จ้าง 5 บาท
จ้าง 5 บาท เจ้าภาพเอ้ย จักบาทเนาะเพิ่น 4 บาท 5 บาท เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ใจดีเนาะ
ใจดีครับ
เฒ่าแก่ใจดีให้ 5 ถ้าสิได้บ่ได้ดอก ยามแลงมาก็ได้
ออกนั่นเลย ว่าหาก็หา
เพิ่นก็จ้างมาแต่งให้ เฒ่าแก่ต้อยนั่นน่ะ
แต่งสวยพ่อค้าก็ติดใจ
เท่าไหร่
เอาโลด เป็นหยัง
เอาโลด
เฒ่าแก่ต้อยเพิ่นจ้างมาแต่งผักให้
มีหน้าที่คือมาแต่งนี่ล่ะตุ้งเอ้ยแต่งให้สวยงามพ่อค้าก็ติดใจเพิ่นก็สั่งหลาย
ครับ
เออ ลอกงามๆ เพิ่นก็สั่งหลายตัว ผักสวยผักงามปานนี้
คุณแม่เด็ดอยู่นี่ได้มื้อหนึ่งนี่ได้จักโลครับ
ว้า มื้อนี้แม่ฮอกกะมาแม่เฮ็ดจั่งใด๋ล่ะ
สุดเทียคุณแม่เป็นโลนี่ที่ได้จัก
เที่ยละ 30 โลหนึ่ง
อ๋อ 50 โล
จ้า แล้วแต่ผู้มือไวมือหยังสินะได้ลอกไวก็ได้ไว
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ ถ้าได้ลอกเก่งเพิ่นก็ได้นะ
ครับ
นานจังมานี่ 30 ก็ได้หลายแล้ว อยากได้หลายอยู่ แต่ว่ามือบ่เก่งคือเพิ่น ขอบคุณยายๆ เพิ่นก็ได้ผู้ละ 70 80 โลพุ้นล่ะ เราก็ได้ค่าขนมหลาน
ครับผม
อยู่บ้านก็ซั่วสิค่ำ
<laughs>
ปวดขาปวดแข้งแล้วเอาหัวยาแก้ปวดขา
ช่องยังต่อบานนี่ต้องไปถามได้บานนี่สิเปิดให้ร้านเบิ่งได้บาน
คือทายซุมนั้น
เดี๋ยวสิไปถามคุณแม่ที่
เออทายได้เจ้าก่อน
เป็นคน
ให้ผู้ถามผู้หลอกก่อน
จ้างมาลูกผักครับ เอาคุณแม่ได้อิหยังให้
โอ้ยคุณแม่ก็ได้แกงไก่
คนงานให้เพิ่นกินครับ
ได้แกงไก่ใส่น้ำผสม ตำส้มตำบักฮวงจ้าให้เจ้ายายกินแซ่บแซ่บ อืมอร่อยอร่อยคือหยังเนี่ยอร่อยพร้อม เออโอ้ยอย่ามาจังซั่น <laughs> มาเด้อมากินเด้อตำบักฮวง ลอกผักม่วนม่วน เออนี่มา มาลอกผักรับกันเด้อ
ครับข้าวที่ คุณแม่เฮ็ดนี่ ก็สิเป็นแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ติแม่
ใส่ไก่บ้าน
อ๋อไก่บ้าน
ไก่บ้าน เฮ็ดให้เจ้ากิน
เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บอยู่ลูกหล่ะโอ้ยอร่อยคือหยังนี่
<laughs>
เออหน่อไม้ส้มก็หน่อไม้ส้มใหม่ ซิมเบิ่งโอ้ยอร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ
ยังเดียวนะครับยังเดียวนะยังเดียวนะ
อ๋อนิ้วนิ้วจังได๋เนาะ
ต้อง
เฮ็ดจังซี่บ่
ครับ
โอ้ยสดแล้วกันเด้อซิมซิมแซ่บแซ่บ
เบิ่งมากินน้ำยา แซ่บบ่
อู้
พ่อเนี่ยนี่
มึงครับ แซ่บแท้จนมาขอซิมมึงกัน
อืม เยี่ยมมันจะ
แกงปลาตัวนี้
พี่
พอดีแล้วเดี๋ยวไปกินอยู่น้ำปลา แซ่บแซ่บ อร่อยดี
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปมึงขั้นตอนสุดท้าย จากการที่เด็ดเสร็จแล้วก็ที่ไปล้าง
ล้างมันสวยงามไปเลย ไปเที่ยวอุดร
นี่คือการ เด็ดยอดอันที่บ่งามออกเอาแต่อันงามๆครับ
แต่ง แต่งมันสวยงาม อันนี้สติ๊กบ่แล้วมา บอกแม่แม่บ้านนี่ละปีบอกแม่แม่มื้ออื่นสิมาเสียวเลย
<laughs> นี่ครับผักที่การจากการตกแต่งการเก็บ ยอดแต่งงามเสร็จแล้วก็สิได้นำ ลงมาล้าง ล้างรากให้เพื่อสะอาด
3 มื้อติ 3 มื้อแข็งเป๊ะเลย นี่ผักกำลังอวบสีขึ้น มันก็ได้กินเนาะ กำลังกินสูง
นี่ก็บ่อสอง
ยอดมันสิทางขึ้นมายาวกว่านี้สิเป็นน้ำหนัก ไปบ่เฮา ไปเรื่อยรถเอามาเรื่อยครับบ่ทันรอบ เอาไว้บ่ทันรอบ
นี่บ่อที่สามขั้นตอนสุดท้าย ล้างนี่เสร็จแล้วก็เอาขึ้นไว้ท่าให้เพิ่นมาเอาติเอา
เดี๋ยวก็พ่อค้าก็มาเอา
นี่คือการล้างเตรียมขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เพื่อจะให้พ่อค้ามาเอา
พ่อค้ามารับกับที่เลย
นี่นะครับผักขึ้นฉ่ายที่ได้เตรียมการทำการล้างแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเพื่อจะนำส่งพ่อค้าอีกคนหนึ่งที่จะมารับเอาต่อๆไปครับ นี่คือขั้นตอนเสร็จแล้วครับตอนนี้ แล้วก็การล้างผักขึ้นฉ่ายมื้อนี้ก็ผมก็ขอฝากคลิปช่องเกิบคีบช้างดาว ให้ได้เป็นคลิปมีแรงในทำคลิปต่อๆไปเลยเด้อครับ และมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับ